ครับสวัสดีลูกค้าที่เข้ามาด้วยนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ภาพเสียงชัดเจนไหมเอ่ยนะครับวันนี้ลง โปรแกรมไลฟ์นะครับตัวใหม่นะครับภาพเสียงสะดุดไหมครับภาพเสียงชัดเจนไหมครับ ถ้าภาพเสียงชัดเจนแล้วขอหัวใจด้วยนะครับ นะครับเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพามาชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของเจ้าตัว แคปโฟนะครับ โปรโมชั่นแคปโฟนะฮะ ใส่แม็ก CE ยี่สิบ นะครับ เอ้ใส่แม็กตัวนี้ลูกค้ายังไม่ทำทำการโหลดนะครับเดี๋ยวลูกค้าต้องไปทำการโหลดที่ ร้านแม็ก <coughs> อีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะดู ล้นๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าไปโหลดมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียว สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้ผมพามาชมอีกหนึ่งลำนะครับของ อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า ดี ได Blue Power นะครับ Cab โฟ นะครับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับโปรโมชั่นตัวนี้บอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่พิเศษมากนะครับเพราะโปรโมชั่นตัวนี้เป็นโปรโมชั่นแม็กซิ่งนะครับแม็กที่เราใส่ให้ลูกค้าสเปคที่ลูกค้าเลือกตอนนี้นะครับเป็นแม็ก CE ยี่สิบ นานๆจะได้ออกมารีวิวนะครับสำหรับตัวแม็กตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมพามาชมแม็กใกล้ๆกันนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ที่เราจัดอยู่เนี่ยใช้เงินรับรถอยู่แค่ สองหมื่น นะครับใช้เงินรับรถถูกมาก สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับมัดจำป้ายแดง สองพัน บาทรับรถได้เลยนี่ดูงานครับดูงานใกล้ๆนะครับฝาครอบสลิปเปอร์ตัวนี้ไปเลยนะครับ โฟกัสไหมนี่นะครับ อันนี้ก็ลูกค้า request มานะครับอยากได้แม็ก เอ่อที่ CE ยี่สิบ นะครับอยากได้สเปคนี้จัดได้ไหมอีซูซุพันธุ์เจริญสาขาอำเภอพนัสนิคมจัดได้ครับผมอยากได้แคมเปญโปรโมชั่นตัวไหนสามารถเข้ามาสอบถามที่ปรึกษาการขายได้เลยนะครับ บางทีที่ปรึกษาการขายเนี่ยเสนอโปรโมชั่น standard นะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็มีโปรโมชั่นหลายๆโปรโมชั่นตอบสนองให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กเวลแม็ก ที อี แม็ก ซี อี นะครับก้านก้านยกหยอดแดง หรือต้องการแต่งอะไรเพิ่มก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้เลยครับ แจ้งแคมเปญโปรโมชั่นใน ไลน์ inbox มาได้เลยนะครับ อ่าพอท่านแจ้งแคมเปญโปรโมชั่นมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางที่ปรึกษาก็จะคิดคำนวณค่างวดแล้วก็ส่งให้ท่านอีกทีหนึ่งแต่เป็นสเปคตัวนี้สเปคโหลดเตี้ยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าน่าจะไปโหลดที่ร้านนะครับอ่ะมาดูมุมกว้างๆอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาด้วยนะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาชมรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก่อนส่งมอบเหมือนเดิมนะครับ กับเจ้าตัว Cab Four นะครับความพิเศษของตัวนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ Cab Four ตัวนี้นะฮะ ดาวเริ่มต้นใช้เงินรับรถอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมแม็ก นะครับ พร้อมฟิล์ม พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมค่าจดทะเบียน นะครับ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับสำหรับตัว Cab Four ที่ทางที่ปรึกษาการขายแอดมินในเพจนะครับ จัดให้นะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้ลูกค้ามาจากเพจอีซูซุพัฒนานิคมด้วยนะครับ นี่จะรับเงื่อนไขพิเศษตัวนี้ไปเลยนะครับ ใช้เงินรับรถ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เห็นน้อง เอส ซี แจ้งมาว่าซื้อคนเดียวจบนะครับ อาชีพค้าขายนะครับ อาชีพค้าขายซื้อคนเดียวจบนะครับ ออกง่ายมากครับรถอีซูซุนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถนะครับ รถอีซูซุออกง่ายมากนะครับ ฟิล์มตัวนี้จะเป็นฟิล์มประหลอดนะครับ ออกเขียวๆนิดนึงนะครับ ก็ลูกลูกค้าชอบสายซิ่งนะครับ ใสๆอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในรถมันบ้างเนาะ นี่นะครับ <coughs> เหมือนเดิมนะครับ ภายในก็จะออกแบบเป็นโทนสีดำนะครับ มีออปชันอะไรให้เล่นบ้างนะครับ ก็ถ้า จากโรงงานนะครับ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีให้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็แอร์แบบ full mode นะครับ ดีไซน์ทันสมัยนะครับ นี่ เกียร์หก speed เดินหน้านะครับ พร้อมเกียร์ไว้ที่เกียร์ห้าและเกียร์หก นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยยังเป็นยางยูริเทนอยู่นะครับ แต่ก็ได้ออปชันที่ค่อนข้างที่ถือว่าพิเศษจริงๆ ถือว่าคุ้มนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสี่ประตูไว้ใช้งานจริงๆนะครับสี่ประตู Cab Four นะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการ ใส่ยางใส่แม็กให้มันสูงขึ้นนะครับยีราฟแคะอะไรพวกนี้ฮะก็สามารถได้เป็นทางเลือกได้ อาจจะไม่ต้องไปมองหาตัวแพงนะครับ อ่าเป็นตัว Cab Four ราคาย่อมเยาหกแสนนิดๆก็สามารถออกรถได้แล้วนะครับไม่ต้องไปซื้อตัวแปดแสนนะครับ นี่ <coughs> ออป ออปชั่นอย่างนี้ชอบไหม ถ้าออปชันแบบนี้ชอบ ผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยทีเดียว เพราะว่าหลักๆเราอยู่ที่การใช้งานนะครับ เนาะออกรถเราก็ต้องการเอารถที่ไว้ใช้งานราคาไม่แพงราคาถูกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับ เบาะผ้าก็ยังเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ แต่ว่าก็เป็นกำมะหยี่แบบพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าเงินณตอนนี้นะครับสำหรับแคปเจ้า Cab Four นะครับ สายซิ่งนะครับ แต่งซิ่งหรือไม่ซิ่งก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ นี่ลูกค้าก็กำลังจะมารับรถแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าลูกค้าไม่ใส่กระบะ liner นะครับตัดเป็นส่วนลดหมดเลยใช้เงินรับรถอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับมัดจำป้ายแดง สองพัน บาทได้คืนนะครับวันออกรถมีครอบครัวอีซูซุรับส่วนลดพิเศษ ห้าพัน บาทนะครับ นี่เจ้าของกำลังเดินทางมาแล้ว นะครับ นี่ดูมุมนี้มั่ง พี่เดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สดหน่อยนะครับ เอาละครับก็ คุยเรื่องของเอกสารเรียบร้อยก็เดี๋ยวมาอธิบายเรื่องของตัวรถนะครับ นี่เจ้าของนะฮะ นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้นะครับชอบหล่อๆแบบนี้ นะครับก็มาคุยสอบถามโปรโมชั่นกับทางแอดมินได้นะครับนี่ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับแม็ก ซี อี นะครับแล้วแต่ชอบนะครับยางใหญ่ยางเล็กมีให้หมดนะครับ มาดูสเปคยางตัวนี้นะครับสเปคยางตัวนี้โหลดเตี้ยนะฮะ ลูกค้าชอบสเปคยางโหลดเตี้ย ครับสเปคยางตัวนี้ก็จะเป็น ดูงานครับงานค่อนข้างที่จะละเอียดและดีเลยทีเดียวนะครับยางสองสามห้าสี่สิบนะครับ สองสามห้าสี่สิบ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไลฟ์สดหน่อยนะครับอ่านะครับ ครับเราก็พยายามจะมาไลฟ์สดนะครับให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างเนาะ ครับรถเรามีทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่นที่เรา ของอีซูซุนะครับรถใหญ่ก็มีขายนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถไปใช้งานก็สามารถเข้ามาสอบถามเป็นโปรโมชั่นได้นะครับ อ่านะครับ อืมเดี๋ยวมาลุ้นป้ายแดง เจ็ดเจ็ดนะครับหกเจ็ดเจ็ด เอ้คันนี้ก็จะวิ่งในท้องถนน อำเภอพัฒนานิคมนะครับสามารถทักทายได้นะครับสามหกเจ็ดเจ็ดนะครับลูกค้าจากอีซูซุพันเจริญสาขาอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับโปรโมชั่น จัดเต็มนะครับโปรโมชั่นจัดเต็มเลยทีเดียว สามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้นะครับเรามีรถหลายรุ่นเลยทีเดียว นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นตัวแคปโฟล่ะนะครับแล้วก็ใส่แม็ก ซี อี นะครับสองศูนย์ นะครับเห็นชัดไหมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูงานอีกรอบนะครับ นี่ นะครับเนื้องานค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ มาตรฐานนะครับ เหลือโหลดนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็ไปโหลดลงอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าโหลดเนี่ยต้องไปโหลดที่ร้านแม็กนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับโหลดฟรีนะครับ อ่าครับ
อะไร อันอันลง อะไร ฮะ ไม่ ฮะ อร่อย ส่งมากับน้องอยู่ไทย จะรักก๋วยเตี๋ยว
ขายดีพี่ๆช่วงนี้ของ
พอขายได้อยู่
พอได้อยู่ตลาดเกลือแล้วครับ
ครับ
ปิดไหมยังไม่ปิด
ผมเป็นบ้านเองอะแล้วส่ง
อ๋อส่ง
ส่งอย่างเดียว
อ๋อก็ดีหน่อย
ครับพอส่งได้อยู่
เนาะมีออเดอร์ไปส่งไปส่ง
ครับ มันก็ จาก บางทีเคยไว้ไว้หน่อยก็จะเลื่อนไปสักวันสองวันอะไรเงี้ย
กระทบหมดนะเนาะโควิด
ครับ แต่ก็ยังดีมันขายได้เรื่อยๆ
มันจะขายได้ของกิน
ครับมันของกิน ผมลงไม่ได้หลายวันผมลงมาวิ่ง ได้ครับ
นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามกันเป็นโปรโมชั่นนะครับอยากได้สเปคอย่างนี้ นะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามที่แอดมิน ได้เลยนะครับผม
ไม่ได้เลย ไม่แปลก
นะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวได้
เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่เอาแล้วตรงไหน
วันนี้ก็พามาชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับก่อนส่งมอบนะครับกับตัว อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า ดี ได Blue Power Cab โฟร์ นะครับ โปรโมชั่น สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเงินดาวน์นะครับใช้เงินรับรถอยู่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ มัดจำป้ายแดง สองพัน นะครับสัญญาผ่านรับรถได้เลย นะครับสเปคแม็กตัวนี้จะเป็นแม็ก C นะครับสองศูนย์ นะครับแม็กเวล C นะครับแล้วก็แม็ก T นะครับเรามีทุกรูปแบบนะครับก็สามารถแจ้งทีมที่ปรึกษาการขายได้นะครับว่าชอบแบบ
อะไร เดี๋ยวก่อน ประมาณนี้นะ
อ่าเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้นะครับ เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอามาเนี่ย เนี่ย เนี่ย
โน้ตเดี๋ยวคอยถือกล้องให้พี่ โน้ตเดี๋ยวคอยถือกล้องให้พี่
แล้วก็ตรงนี้ใช่ค่ะกระจกอยู่ในนี้นะคะ กระจกอยู่ที่หลัง แล้วก็ตรงนี้ หน้าปัดนะคะตรงนี้แต่ตั้งไว้ให้แล้วนะคะก็กดไปเลย นี้มีคำนวณบอกระยะทาง บอกน้ำมันเชื้อเพลิงในถังนะคะ ว่าน้ำมันเท่านี้เราสามารถใช้ได้กี่กิโลเพื่อ
บอกได้
ใช่ค่ะ สามารถคำนวณเชื้อเพลิงในถังได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเทคนิค
อ๋อมันมันคำนวณเชื้อเพลิงในถังได้ไง
นี่ น้ำมัน อ่ะ อันนี้น้ำมันที่อยู่ในถัง
ว่าน้ำมัน จบแดงอ่ะที่ได้กี่กิโลเมตร
ขี่ได้อีกร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรนะคะแล้วก็ตัวขับก็ได้
จำนวนอะไร
โอเคค่ะ วิทยุซีดีตรงด้านนี้นะคะแต่ตั้งไว้ให้แล้วเนาะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้เกียร์เลยขับค่ะ ลองลองขึ้นไปโยกดูก่อน เหมือนแต่ว่าเวลาถอยหลัง
มันจะตามตามไปด้วย
เวลาถอยหลัง เราต้องยกยกขึ้นมานิดนึงใช่ค่ะ
ยกหน่อย
ยกกระปุกแล้วเราก็ถอยหลัง
อ๋อ
ได้ไหม เนี่ย
แต่
ตำแหน่งเกียร์ใช่
อีกตัวหนึ่งมันไม่ต้องยก
อ่ากำลังคิด